เอาละครับต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิว Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ วันนี้มันก็มีอัปเดตแล้วแต่ผมยังไม่ดูผมค่อยแจกที่หลังนะ แต่วันนี้ผมก็จะมาแจก แจก Minecraft หนึ่งจุดศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ด้วยเลยนะ ก็ผมก็จะสอนบวกของ แจก บวกของนี่เลยนะ คือคอมมานด์นะครับ คอมมานด์ก็ทำได้หลายอย่างก็ให้คุณลองมาศึกษาเอง ก็วิธีเสกคอมมานด์เข้าไปที่ช่องแชท ไปที่ช่องแชทเลยครับขอเบาเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ช่องแชทเสร็จแล้วให้คุณทับ G I V E แล้วก็วรรคแล้วก็เขียนตัว at แล้วก็ตัว P นะครับ แล้วก็วรรคอีกรอบนึงครับให้เขียนคำว่า command นะให้คุณเลือกดูเลยครับมันมีสี่บล็อกนะครับ สี่บล็อกให้คุณเลือกเอาจากไหนเดี๋ยวผมจะเสกอันแรกให้ดูนะครับ command N D ขีด D O D L O C K นะครับ แล้วก็กดส่งไปเลยนะครับเดี๋ยวมันมันก็จะมาให้แล้วครับแค่นี้มันก็จะมาอยู่ในตัวนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอลองเก็บของแล้วเสกให้ใหม่นะครับ เสกเดี๋ยวเสกให้ดูใหม่นะครับเมื่อกี้ลืมเก็บก็เลยดูไม่ได้ ครับ G I V E วรรค at แป๊บหนึ่งครับค้างครับ at P นะครับแล้วก็วรรค C O M M แล้วก็ A N D แล้วก็ขีดแบบนี้ครับขีดอันนี้ครับ แล้วก็ D เนี่ยดูที่มันบอกเลยครับให้เสกยังไงมันเป็นยังไงครับ D L O C K นะครับแล้วกดส่งเลยครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วคุณก็จะได้คอมมานด์บล็อกมาแล้วนะครับนี่ครับ ในคอมมานด์บล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็ให้คุณใส่คำสั่งตรงนี้เลยครับ จะเป็นคำสั่งอะไรก็ได้ปรับ game mode อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยมาสอนที่หลังนะครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ